สวัสดีค่ะ พี่บูรวาไรตี้นะคะ วันนี้มี สิ่งใหม่มานำเสนอนะคะ ไอ้เจ้ามาม่าที่สามารถต้มเองในตัวได้เนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยพี่บูรไปญี่ปุ่น แล้วพี่บูรก็ไปเจอนะคะ มันเนี่ยราคาอยู่ประมาณ หลายร้อยบาทนะคะ แต่ตอนเนี้ย ที่ไทยเราสามารถผลิตเองได้แล้วนะ แล้วก็พี่บูรซื้อมาเนี่ยในราคา กระป๋องละ 35 บาท 3 กระป๋อง100มีอยู่ 2 รสชาตินะวันนั้นที่ไปซื้อมามีอยู่ 2 รสชาติ พี่บูรก็เลยเลือกเอาเป็นแบบ ชาบูน้ำดำมา 2 แล้วก็หม่าล่ามา 1 นะคะ วันนี้พี่บูรจะมาลองทำดูนะคะ ก็ จะทำ2รสค่ะ มีน้ำดำกับหม่าล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็คือ ตอนนี้นะคะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะบอกถึง วิธีทำให้เราเรียบร้อยเลย เอาอะไรก่อน เอาหม่าล่าก่อนแล้วกันเนาะ มาหม่าล่าก่อนแล้วกัน ไม่ต้องไปซื้อแพงแล้วนะคะเนี่ย มันก็ไม่ต้องใช้ เตาไฟฟ้า ไม่ต้องใช้เตาแก๊ส ไม่ต้องใช้กาน้ำร้อนนะ เพียงแค่มีน้ำนะคะ นี่นะ เพียงแค่มีน้ำอ่ะ แกะมานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้เลยก็คือช้อนพร้อมทานนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะคว่ำซะเลย อ่ะในนี้นะคะ ก็จะมีผัก แล้วก็เส้นมาม่า รวมถึงอันนี้คือถุงทำความร้อน ถุงทำความร้อนนะ ตัวนี้แหละ ที่มันจะทำให้ มาม่าเนี่ยกับน้ำเนี่ยมันเดือด มาม่าก็จะสุกอ่ะเดี๋ยวเรามาดู นะคะ วิธีทำนะคะ เขาบอกว่าให้เราแกะอุปกรณ์ออกมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย แกะถุงทำความร้อนนะคะ แกะถุงทำความร้อน นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ มันก็คล้ายๆ ถุง ความชื้นเลยนะ นิ่มๆหน่อย มีอะไรอยู่ด้านใน เอาไอ้แผ่นทำความร้อนเนี่ยยัดเข้าไปข้างล่างค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าถึงแค่ขอบเนี้ยค่ะ ขอบถ้วย นี่ สะดวกก็คือสะดวกตรงไหน สะดวกพกพาเข้าป่าเข้าสวน แบบ หิวหิวเนาะ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้สุกได้อย่างเงี้ย ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ นะ เดี๋ยวพี่บูลดูก่อน ว่า เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไปในขีดที่พี่บูลแจ้งไป เติมแล้วนะคะ เขาให้เติมแค่ขีดนั้นนะ แล้วทีนี้ นี่ไงเริ่มละเริ่มทำความร้อนละ เริ่มพองเริ่มร้อนอ้าว ทีนี้ แกะกล่องมาม่าเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะแกะกล่องมาม่าแล้วใส่ลงไป อ่ะใส่เครื่องปรุงซะ มาล่านี่ก็จะเผ็ดหน่อยนะคะ โอ้ผงแดงๆเลย อ่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ปิดฝานะคะรอประมาณ 5-10 นาทีนะคะโอ้ตอนนี้ร้อนแล้วนะ ตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ พี่บุญปิดฝา โอ้โหเสียงเขาเดือด ได้ยินไหมคะประมาณ 5-10 นาทีเราได้ทานละ เดี๋ยวนี้ วิวัฒนาการก้าวไกลนะพี่บูลชอบนะแบบนี้ แล้ว มันก็เป็นอะไรที่ตอนนี้นิยมด้วยแล้วตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันแพงตอนนี้ถูกลงละ ดูสิได้ยินเสียงไหมควันขึ้นละควันขึ้นละ แอบดูหน่อยไหม แอบดูหน่อยไหม ปิดก่อนยังไม่สุก เสียงดังอ่ะ เหมือนเขากำลังแบบต้มอยู่อ่ะ อันนี้รสหม่าล่านะ เดี๋ยวพี่บูลจะมาทำ ชาบูน้ำดำด้วย อันนี้ซื้อมาให้ลูกทานได้สบายๆเลย ดีจัง อ่ะในระหว่างที่ เรารอหม่าล่าเดือด เรามาทำน้ำดำรอเลย เขาก็ให้เราปิดให้สนิทนะ อ๋อพี่บูลใส่ผิดนี่หว่า นี่อ่ะแอบดู อุ๊ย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 โอ้โห นี่ซอสน้ำดำ แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแผ่นทำความร้อนอ่ะแกะแผ่นทำความ เวลาตัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปตัดโดน ขอบมันแล้วเดี๋ยวผงที่เขาจะใช้ทำความร้อนมันจะ ทะลุออกมา เลอะออกมา เพราะว่าพี่บูลไม่แน่ใจว่ามันอันตรายหรือเปล่า อ่ะ พองละพองละอ่ะ พองละเห็นไหมเห็นไหม อ่ะพองละเริ่มทำความร้อนละ พองละ นานเห็นไหม เฮ้ยร้อนอ่ะ อ่ะแกะ ในนี้มี ในชาบูน้ำดำมีผักให้ด้วยนะ นี่ เอาใส่ลงไปค่ะ เติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ที่เขาให้มา ใส่ลงไป ว้าว หอมมาก บูนปิดฝา อันนี้ก็เริ่มเดือดละอ่ะตัวนี้ พี่บูนดูสิ โอ้5 ถึง 10 นาที เดี๋ยวขอ หอมมาก มาดูช้อนกัน ช้อนก็แข็งแรงนะ ช้อนสำหรับถ่าย สำหรับพกพา ควันขึ้นละควันขึ้นละ หอม ควันขึ้นละ ควันขึ้นละ ร้อนแรงร้อนแรง นี่พี่บุญขอแอบดูหน่อย น้ำนางนี้แบบ แดงเถือก <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปกันใหม่นะ พี่บูลจะสารภาพความจริงให้ฟังว่า คลิปมันหายไปช่วงหนึ่ง ช่วงที่พี่บูลไปทำอะไรเกี่ยวกับเทคนิคมันเนี่ยแหละ พี่บูลไม่รู้ แล้วทีนี้คลิปหายไปคือคลิปหายไปตอนกิน ทีนี้โอ้โห <laughs> จะบอกว่านี่กินไปหมดแล้ว <laughs> เกลี้ยงแล้วนะ แต่จะบอกให้ฟังว่า เลยต้องทานใหม่อีกกระปุกหนึ่งทานใหม่ โอ้โห3กระปุกไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ทีนี้ พี่บูลจะบอกว่าไอ้รสหม่าล่าเนี่ยนะ แซ่บมาก แซ่บมาก แซ่บมากนะคะรสจัดจ้านนะคะ ถามว่าเผ็ดไหม เผ็ดค่ะ แต่ไม่มากนะคะ เผ็ดแต่ไม่มาก แล้วก็ด้านในก็จะมีเห็ดหูหนูให้ เห็ดหูหนูขาวนะ ให้มาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เราไม่เลี่ยนนะเนาะ แล้วก็รสน้ำดำ นี่ ชาบูน้ำดำ พี่บูจะบอกว่าไม่เผ็ดเลยนะคะ ก็ตามสไตล์ชาบูน้ำดำก็คือว่าจะออกหวานนิดนึง ออกหวานนิดนึง รสชาติใช้ได้ค่ะ แล้วเห็ดหูหนูดำที่เขา ใส่ให้มานั้นน่ะ เยอะมาก เยอะมาก ทำให้เราทานแล้วเราไม่เลี่ยน นะ เยอะมาก ทีนี้พี่บุญจะบอกว่า กล่องเนี้ยที่พี่บุญจะทำทานเนี่ย พี่บุญเอาน้ำหม่าล่ามาใส่ นะ เอาน้ำหม่าล่ามาใส่ เอามาม่าของ น้ำดำมาใส่ เอาสิมิกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู แต่เส้นเนี่ยพี่บุญให้ผ่านนะ ให้ผ่านทั้งหมดเลยคือว่าเส้นเขาจะเหนียวดีนะคะ ถือว่าโอเคผ่านค่ะ 2รสนี้ แต่มันมีหลายรสนะคะ ถ้าเกิดใครจะลอง ซื้อมาทานนะคะ มันมีหลายรส แต่ว่าร้านที่พี่บุญไปซื้อมามันเหลือแค่2รสนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย ตลกตัวเองมาก คือ อย่างที่บอกค่ะ แผ่นทำความร้อนเนี่ย คือไม่แนะนำให้เด็กทานตามลำพังนะคะ เด็ก เพราะว่า มันร้อนจริงๆ มันร้อนมาก พี่บุญเกรงว่าน้องๆอาจจะทำหกทำลวกใส่ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ก็ ดูแล ด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันร้อนขนาดว่าแผ่น ทำความร้อน มันหยุดทำงานแล้วอ่ะมันก็ยังร้อนอยู่เลยควันก็ยังขึ้นอยู่เลย นะ ขนาดปริมาณของมาม่าเนี่ยก็เท่ากับห่อละ6 บาทบ้านเราอะค่ะแต่ว่าอุ้ยเห็นไหมร้อนมากแต่ว่า มันได้ความสะดวกได้ลูกเล่นได้รสชาติอย่างนี้ค่ะเนาะ ดูสิ เสียง ยังร้อนอยู่เลย แผ่นทำความร้อนก็ทำงานนานมากนะคะ โอ้พี่บุญเสียดายมากเลย อ่ะ สำหรับพี่บุญไม่รอถึง10 นาทีหรอกนะคะ5 นาทีนี้ก็ทานได้แล้วอะดูสิเส้นเขาใช้ได้นะคะ จะบอกว่าพี่บุญจะพกไป เวลาที่ เราไปพักรีสอร์ทที่มันแบบกันดาร รีสอร์ทกันดารคืออะไรคือแบบ แฟนพี่บุญนะเขาชอบ เที่ยวที่มันแบบว่า ไปยากๆหน่อย อย่าง เคยไปพักอยู่ที่รีสอร์ทหนึ่งที่ จังหวัดตาก แล้วแบบว่าเนาะมันก็ไม่ได้มี มินิมาร์ทหรือเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแล้วพี่บูชอบหิวกลางดึกชอบหิวแบบ เที่ยงคืนอย่างเงี้ยเอาละหิวละ แล้วรีสอร์ท เขาก็จะไม่มีการน้ำร้อนให้ เอาพูดง่ายๆเลยคือรีสอร์ทไหนที่เขาไม่มีการน้ำร้อนให้เราเราพกไป นะ แล้วเราก็ จัดการ ทำทานได้เลยโดยเฉพาะลูกพี่บูนี่แบบโอ้โห ชอบหิวก่อนนอน เป็นประจำ ไม่ต้องง้อการน้ำร้อนไม่ต้องง้อเตาแก๊สไม่ต้องง้อ น้ำร้อนก็ไม่ต้องนะใช้อุณหภูมิน้ำเลยเอ้ยใช้น้ำอุณหภูมิห้องเลย น้ำธรรมดาเนี่ยแหละไม่ใช่น้ำแบบน้ำร้อน มันก็ร้อนเองได้เพราะมันมีแผ่นความทำความร้อนนะคะ เห็ดหูหนูก็ให้เยอะมาก เป็นชิ้นเลย อันนี้คือของสูตรน้ำดำนะคะ ที่เขาให้ คนญี่ปุ่นนะคะ เขาทานบะหมี่อ่ะ เขาจะไม่กัดเส้นนะ กัดเส้นให้ขาดเนี่ย เขาจะไม่ เขาจะแบบสูดเข้าไป ให้สุดเส้นเลยนะ มันเป็นธรรมเนียมในการทานของเขานะ ทานอาหารที่เป็นเส้น ทานบะหมี่ ทานนูโดล ทานอะไรก็ตามที่เป็นเส้นนะ เขาจะไม่กัด เขาจะสูดปุ๊บให้หายไปกับปากเลย เพราะว่าเขาแบบเหมือนแบบถ้าบ้านเราก็คงเรียกว่า ถืออะเนาะว่า อาหารที่เป็นเส้นก็จะไม่กัดไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ย โชคดีนะ ที่เหลืออยู่กล่องนึงอะ สรุปแล้วพี่บุญทาน3กล่องนะ จริงๆอะ2กล่องนี่ก็คือแน่นแล้วอะ แต่เสียดายคลิปอะไม่อยากทิ้ง เห็ดหูหนู เต็มถ้วยเลย นี่ แผ่นความร้อนยังทำงานอยู่นะคะเนี่ย กำลังใกล้ดับแล้ว คือร้อนนานอะ นี่ ถ้าหน้าหนาวตอนคืนนะ ซดแบบไม่เผ็ดนะ ร้อนๆนะ โอ้โห คล่องคอ ซื้อไปไว้เวลาเราไปเที่ยว ขึ้นเขาอย่างเงี้ย ภูทับเบิกอย่างเงี้ย เนาะ ภูชี้ฟ้าอย่างเงี้ย โอ้โห ฟิน ทานร้อนๆ อากาศหนาวๆ เขาดีนะให้มาตั้งเยอะเห็ดเนี่ย มันแก้เลี่ยนได้ พี่บูลทานเสียงดังเนี่ย ชีวิตจริงก็ไม่ได้ทานแบบนี้นะคะ แต่เราทานเนี่ยเพื่ออรรถรสในการชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าคิดมากนะ รสหม่าล่าไม่เผ็ดค่ะ คือ เผ็ดอยู่แต่เผ็ดแบบเด็กกินไม่ได้ แต่ผู้ใหญ่ทานได้ค่ะ น้ำดำ 3 กล่อง เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ได้ ทำการทดลองนะ อุปกรณ์ที่แบบกำลังนิยมนะคะ ในการทำมาม่ากล่องแบบนี้นะคะ มาแบบสำเร็จเลย แค่ใช้น้ำ เปล่านะคะ ไม่ต้องใช้น้ำร้อน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยอะไรทั้งนั้น เทน้ำลงไป เดี๋ยวร้อนเองนะคะ เยี่ยมค่ะ พี่บูลชอบนะคะ ก็คือ ให้ผ่าน เลยนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่บูลฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพี่บูลด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าพี่บูลจะทำอะไรนั้น รบกวนทุกคนช่วยติดตามพี่บูลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อ้ออย่าลืมค่ะ พี่บูลมีคำคมท้ายคลิปด้วยไปฟังกันค่ะ คำคมท้ายคลิปวันนี้ คุณอาจจะต้องสู้มากกว่า1ครั้ง ถึงจะเอาชนะได้ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์